สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งครับกับกลับผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจากคือเก่านะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเนาะ วันนี้วันที่11นะครับ11มกราคม2563โอ้แม่นไหม64ครับพี่น้องโอ้นั่นสิล่ะลงแต่ขึ้นต้นรถนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งรถขุดครับรถขุดคันนี้ นะครับ คือเก่าครับตาม SANY คือเก่านะครับ เมื่อนี้มาเบิ่ง เสี่ยวัตครับคันนี้เป็นรถเสี่ยวัตนะครับ เสี่ยวัตนี่วัดพ่วงช่างเฮา ทำการลอกห้วยครับ คันนี้ได้ สักประมาณจัก 3-4 เดือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ 3-4 เดือนเนาะ ตอนนี้ลอกห้วยอยู่ที่บ้าน ยังไงนี่บ้านซ้ำใหญ่ครับอำเภอน้ำขุ่นครับ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับการลอกห้วย ขี้ตมก็หลายหลายครับเด็กเอาขวานห้องครับพี่น้อง ห้องขวานเนี่ยนี่ยืน เฮ็ดกันยากครับ เละเป็นเละ หาเอียนกับบ่มี <laughs> ขี้ตมมันหลายครับ โอ้ แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวทีมงานนายไส้ครับพี่น้องนะครับ บ่ได้พ้อกันดนบ่ได้พ้อกันหลายเดือน ได้ยินข่าวว่ามาเฮ็ดงานใกล้ๆก็เลยห้วย มาหากันหน้าว่าซั่น <laughs> อ้าวอะไรครับว่าเบิ่งใกล้ๆสำหรับรถโอ้ดาบก็ถือหยังเนาะนี่ เป็นห้อยเลย รถขุด SANY ครับ SY 215C Super ACE ครับไอ้หนุ่มแดนมังกรเนาะ ประเทศจีนสัญชาติจีนนะครับคันนี้ลอกอยู่ผู้เดียว ทางนี้ก็ โอ้ เป็นยังวะ เป็นจับป่าครับ เดี๋ยว ก็สิอึ๊บ เป็นห้วยเก่าครับพี่น้อง อันนี้คือการลอกนะครับ การลอกโอ้ มีแต่ต่อเขาเอื้นต่อยังคือ ต่อไม่เลยดิ <laughs> เอาเลยครับ ความยาวอยู่ประมาณ 300-400 เมตรครับ การลอกห้วยท่านี่นะครับโอ้ขี้ตมเละแห้งครับ อาจสิแดดส่องๆเนี่ยนะครับพี่น้อง แดดอาจสิส่องๆเนี่ย โอ้ย มายืน ตั้งแดด ทางนี้ก็จับปลาไปน้ำเปีย โอ้ เป็นตะหมานมาเหรอ อาจสิมีเอียนคือเก่าแล้วนี่ มีบ่บุ เพิ่นทำการจกโอ้ปลาลดหลายครับ คันแม่นว่า โอ้เห็นปลาลดน้อยหลายปุ่นลอยลองแรงแรงอยู่เลย เอาพี่น้อง แต่แม่นว่ามีสวิงมานำนี่ โอ้ลงจกปลาลดคือสิดี <laughs> นั่นเห็นบ่ นั่นปลาลดนี่คือบ่เอานี่แม่นปลาลดบ่ แม่น เป็นก็ได้อยู่ดิ นั่นตัวโอ้ย เอา ได้อยู่ได้กินครับ ลอกหอยเก่าเนี่ยก็สิมีอาหารละ เพราะว่าสิเป็นปูเป็นปลาครับเป็นเอี้ยน ก็ได้คือกัน เพิ่นจับปลาแบบบ่ได้ย้านเลยเพราะงั้นนี่จับปลาดุกโอ้ เอา ให้เพิ่นจับซะก่อน เบิ่งการเฮ็ดครับเฮ็ดยากแน่ แต่ว่าเสี่ยวัตนี่ฝีมือนะครับ ในการขับรถแมคโครขับเอง ฝีมือ เบิ่ง มันสิจมครับ ต้องเอาขอนห้อง ขอนห้องจะเฮ็ดได้โอ้เละขนาด ย่างก็ยาก <laughs> 4 เดือนครับแต่ว่ารถนี่ ในการลอกห้วยนี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวก็ตำหันตำนี่เนี่ยตูด โอ้ เละอีหลีครับ ไปยืน ห้องขอนเลย ความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก4 เมตรครับ4 เมตร ความลึกเฉลี่ยนะฮะ ปากแต่ว่าบ่กว้างบ่ได้ดอกแต่ว่าคันเฮาสิเฮ็ดแคบก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าหม้องนี้นี่ เพราะว่าพื้นที่มันเป็น พื้นที่เก่าไหมครับ คนเขียนแบบมาออกแบบแค่ปากกว้างแค่10 เมตรไหม แต่ว่าผมเนี่ยมันเหลือประมาณ20 เมตรน่าสิได้ครับ <laughs> คนเขียนแบบก็โอ้ยก็ได้เนาะ เอา นี่ เมื่อ มันเละครับเมื่อมันเละนี่เขาต้องเอาจังซี่นะครับ ดึงเอาดินแห้งครับ ดึงเอาดินแห้งนี่เอาไปเพื่อหยังเอาไปกั้นครับบ่ให้ดินมันเหลวไหลลง นั่นติล่ะโอ้ยมื้อนี้มีสาระเด้ อธิบายให้พี่น้องฟัง คนละคนก็เบิ่งซื่อๆว่าโอ้ ทั้งขุดดินขี้ตมมาทั้ง เอาดินแห้งไปจักสิเอาเฮ็ดอิหยังจังได มันเป็นเทคนิคครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งนั่น นะเพิ่นสิทำการเอา ดินแห้งไปปั้นนะครับ ดินแห้ง ตักดินแห้งนะครับ ไปปั่นไว้ แล้วก็เอาดินเหลวๆมาใส่บัดนี้ <laughs> บางคนก็สิงงเอ้ยลอกกันมาแล้วก็จะเอาดินไปใส่ขุดไปหยังไงประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยทำการอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับ เพราะว่าเฮ็ดห้วยนี่ ก็ ต้องฝีมือแหน่จักหน่อยนะครับในการเฮ็ด แดดก็ส่องๆครับ เนาะ ช่วงนี้สถานการณ์กันมันว่าโอ้ยยังฝืดยังเครื่องอยู่ซั่นวะสำหรับเสี่ยใหญ่เฮา <laughs> มีงานมีการก็เอิ้นใส่เอิ้นหาเด้อนะครับสำหรับเสี่ยวัดเฮาเสี่ยวัดนิวัฒน์พ่วงจังนะครับ Facebook ก็ได้นะงานการ เดี๋ยวให้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการซอยอยู่ดอก มาติดต่อรถเพิ่นเลยไปเฮ็ดงานเฮ็ดการซอยนะครับเฮ็ดบ่ทัน <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้ งานให้การนะครับเพราะว่าสิเป็นทางด้าน เพจนะครับ ก็มาทักทายก็มาหาในเพจแล้วก็ ส่งข้อความถึงนะครับ แล้วก็ได้งานได้การ ขอบคุณพี่น้องที่เขาไปคอมเมนต์ไปให้งานให้การทางด้าน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ โอ้นะครับ พอได้มีงานมีการ ขอบคุณสร้างตีครับ ให้งานมาอีกถม3ไร่ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เอาประกาศออกทางสื่อให้นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณไอ้ไส้ ที่มีงานมีการนึกถึงทีมงานเฮาทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ครับพี่น้อง ทีมงานอุบลดั้มซิ่งพร้อมบริการพี่บริการน้องคือเก่านะครับ อาจสิบ่ตรงตามเวลาปานใด <laughs> เนื่องจากว่าบางหม่องก็อุปสรรคหลายครับคือจังซี่ล่ะเฮ็ดห้วยเฮ็ดฮ่อง เฮ็ดแล้วก็ บ่แล้วโลดเด้ เทื่อมันสิแล้วเนาะครับ มันก็ยากแน่จักหน่อย เพราะว่ามันมีแต่ตม อันนี้ต้องใช้ฝีมือนะครับอันนี้ต้องใช้ฝีมืออีหลีเพราะว่าการพลาดนี่ <laughs> ลงห้วยครับ ถึงกับจมได้ครับ <laughs> เพราะว่า มันมีแต่ ขี้ตมครับ มีแต่ขี้ตมอีหลี เพิ่นอาจสิหันไปทางพุ่นแต่ว่ามันไม่มองยืนครับพี่น้องขออนุญาตพาพี่น้องมาทางเก่าทางแดดๆนะครับ ทางพี่ มาเบิ่งการขุดการดึงก่อน โอ้ มันยากนี่ล่ะ ฮึบ นี่คอนครับ <laughs> เฮ็ดผู้เดียวนี่ก็เมื่อยแน่จังหน่อยนะครับ บ่ไปบ่มาเนาะ บ่ไปบ่มาหมายความว่ามันซ่านะครับ การเฮ็ดสองคันยืนคนละฝั่ง ก็ยัง ไคแน่นะ <laughs> นี่ก็ดึงขึ้นมานำ แล้วก็ทำการ ปัดพร้อม อันนี้ไม่ได้รีด หลังสโลปหลังมุงกีนะครับ ปัดเอาก็ได้ งานบ่ได้ ติ๊กมา โอ้ ระวังเด้อระวังเด้อนั่นปัด ปลาดุกครับ <laughs> แน่นอนอีหลี จับปลาดุกแบบ หวาดเสียว ผมหวาดเสียวนะเพิ่น คนจับก็จับไปเอา คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไป <laughs> SANY รุ่นนี้นะครับน้ำหนักมัน หลายผมว่ามันหลายเกิน ที่น่าจะเป็น <laughs> เป็นหยังผมคือว่าจังซั่น เอามาเฮ็ดงานขุดห้วยแล้วน้ำหนักมันหนักโพดนะครับ ผมว่าดิในความคิดเห็นผมดอกว่า ผมว่ามันหนักเกิน22ตัน22ตันครับ22ตันนะครับน้ำหนักปฏิบัติการเนี่ยพอมายืนจังซี่นี่พี่น้องสังเกตว่า มันอยากจมอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดออกแบบมาเป็นกว้างนี่ดอก อืบนะ เบิ่งดิล่ะ อึบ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  จมแน่บ่จมแน่ครับ ถ้าทำเป็น205ครับถ้าเฮ็ดเป็น205รุ่นนี้นะครับ ผมว่า นะครับในความคิดผมนะ ว่ามันสิขายดี กว่าเก่านะครับ เพราะว่าโฉมนี่เป็นโฉมที่ งามนะครับโฉมที่ ดีไซน์มาดีนะครับสำหรับรถขุดรุ่นนี้ บวกกับ SANY ตอนนี้ตีตลาดได้ แต่คันแม่นว่า SANY เฮ็ดโฉมนี่แล้วก็เฮ็ดเป็น205น้ำหนักแค่21ตัน แล้วก็แคบลง กว่าตัวนี้นะครับ ในการย้ายสิเป็นขวัญใจ เฒ่าแก่ที่เฮ็ดงานนำหมู่บ้านนะครับพี่น้อง คนที่เอารถ10ล้อรถ12ล้อ ลาก นะครับ ลากรถแมคโคร เพราะว่าเอาเขาในหมู่บ้านนี่เสียเขาง่ายนะครับ ผมเห็นคนขายดาวประกาศขายดาวอยู่ อาทิตย์ที่แล้วอยู่2คน3คนนะครับ 2-3 เฒ่าแก่ผมโทรไปถามเหตุผลเป็นหยังคือ เป็นหยังคือขาย รถบ่ดีบ่ อิหยังจั่งใดประมาณนั้น เขาบอกว่า โอ้ย มันย้ายยากว่าซั่น ย้ายเข้านำหมู่บ้านนี่ยากซะเหลือเกิน มันคันใหญ่ครับพี่น้อง คันแม่นว่ามันลดลงมาเหลือจัก 200 นี่ โอ้ คือสิงามนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ <laughs> ก็เว้าไปสละครับ แต่ว่าบ่มีปัญญาซื้อคือเพิ่นดอก <laughs> นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งนะครับ เขาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งเฮานะครับ เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ พอได้เป็นกำลังอกกำลังใจในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้คลิปนี้นะครับ ผมมาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายทรายนะครับ พามาเบิ่งหน้างานเพิ่นนะครับ เพิ่นขุดห้วยอยู่เนาะ มาเบิ่งน้องนงเขาจับปลานำ <laughs> นี่นะ 300 กว่าเมตรนี่แหละ 350 คันผมจำบ่ผิดนะ โอ้ ผมจับยังไง ปลาดุก ระวังเด้อ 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 โอ้ บ่ย้านครับ แน่นอนอีหลี ไม่มีความกลัวปลาดุกเลย <laughs> อ้าว นะครับพี่น้อง มันอาจสิย้อนแสงแน่นะครับ ขอโทษขออภัยในมุมกล้องนะครับ เพราะว่ายืนฟังทางนั้นบ่ได้ มันเละ ถือว่าเฮ็ดงามเด้นะครับ สำหรับเสี่ยวัตนี่ ผมว่าเฮ็ดงาม อันนี้เละๆ ห้วยเละๆ นี่ก็ยังเฮ็ดได้นะครับ ถือว่าการเฮ็ดงานผ่าน ผ่านอยู่นะครับ ถือว่าผ่าน <laughs> สุดยอดครับ สุดยอดแล้วล่ะ ระดับอาจารย์นะครับ สอนลูกศิษย์ลูกหามาหลายคนแล้วนะครับ สำหรับการขับรถ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ มื้อนี้คลิปนี้ลาพาจากพี่น้องนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายเพิ่นซื่อๆ ดอก เบิ่ง SANY เล่นอยู่ทางงานเพิ่นซื่อๆ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ